พลังงานหมุนเวียนและพลังงานจำกัด สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับเรื่องราวของไฟฟ้าในบ้านกันอีกครั้งแล้วนะคะ ที่ผ่านมาน้องๆได้รู้จักกับแหล่งพลังงานธรรมชาติ ซึ่งเรานำมาผลิตเป็นไฟฟ้ากันไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น พลังงานน้ำ พลังงานความร้อน พลังงานลม พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง และพลังงานคลื่นค่ะ น้องๆจะเห็นว่าพลังงานจากธรรมชาติต่างๆเหล่านี้สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ นั่นคือ แหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าแหล่งพลังงานหมุนเวียน และแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป คือแหล่งพลังงานใดกันบ้าง แหล่งพลังงานหมุนเวียน เป็นแหล่งพลังงานในธรรมชาติ ที่สามารถนำมาใช้ทดแทนพลังงานที่ใช้ไปในอัตราที่ใกล้เคียงกันค่ะ เพราะความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าในปัจจุบันสูงขึ้นเรื่อยๆ ปริมาณของเชื้อเพลิงในการผลิตก็ต้องเพิ่มขึ้นเช่นกัน ซึ่งเชื้อเพลิงแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน น้ำมัน แก๊สธรรมชาติ ต้องใช้เวลาในการเกิดนานนับล้านปีเลยนะคะ ดังนั้นเพื่อลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิง จึงได้มีการพัฒนาแหล่งพลังงานอื่นๆ มาช่วยเสริมในการผลิตพลังงานไฟฟ้า ซึ่งแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญได้แก่ พลังงานลม พลังงานคลื่นน้ำ พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง และพลังงานความร้อนใต้พิภพค่ะ โดยพลังงานหมุนเวียนเหล่านี้ แม้จะไม่มีวันหมด แต่ก็นำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้ในปริมาณที่น้อย เมื่อเทียบกับระบบพลังน้ำ และระบบพลังงานความร้อน ซึ่งเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมด แต่ถึงอย่างไรก็มีประโยชน์ในการช่วยลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงต่างๆลงได้อย่างมากเลยนะคะ ต่อไปมาดูกันที่พลังงานที่ใช้แล้วหมดไปบ้างนะคะ ซึ่งพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานหลักที่เรานำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าในปัจจุบันค่ะ ได้แก่ พลังงานน้ำ และพลังงานความร้อนค่ะ โดยแหล่งพลังงานน้ำที่นำมาผลิตไฟฟ้าที่สำคัญในประเทศไทยนั้น ก็คือ เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนสิรินธร เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนจุฬาภรณ์ และเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ ส่วนแหล่งพลังงานความร้อนที่สำคัญของประเทศไทยได้แก่ ถ่านหินลิกไนต์ ซึ่งพบมากที่จังหวัดลำปาง และจังหวัดกระบี่ โดยสร้างโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินลิกไนต์เป็นเชื้อเพลิง คือโรงไฟฟ้าแม่เมาะ อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง และโรงไฟฟ้าลิกไนต์กระบี่ อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ค่ะ ส่วนเชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว ได้แก่ น้ำมันเตา และน้ำมันดีเซลค่ะ ซึ่งเราได้จากการกลั่นน้ำมันดิบ โดยมีการค้นพบแหล่งน้ำมันดิบในประเทศไทย ที่อำเภอลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชร แต่ก็ยังมีปริมาณน้อย จึงยังต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ ส่วนแหล่งพลังงานความร้อนอีกแหล่งหนึ่งที่เรานำมาใช้ผลิตเป็นไฟฟ้า ก็คือ แก๊สธรรมชาติค่ะ โดยแก๊สธรรมชาตินี้จะถูกส่งต่อจากแท่นขุดเจาะมาตามท่อ ไปเข้าโรงแยกแก๊ส ซึ่งจะทำการแยกแก๊สเป็นประเภทต่างๆ จากนั้นจึงส่งแก๊สที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าไปยังโรงไฟฟ้า โดยในประเทศไทยมีการค้นพบแหล่งแก๊สธรรมชาติแหล่งใหญ่บริเวณอ่าวไทยค่ะ